บ่ได้จ้างจักคนเลยนะพี่น้อง นี่ดิสะใช้สยา
ฮะบ่มี
ใช้ยา อ้าว
บ่มีบ่มี ปิดให้เลยเด้อ
อ่ะทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนนี่ก็เฮาก็มา สวนยาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งการวิถีชีวิตของชาวบ้านนาตาลเฮาเนาะ เฮ็ด อาชีพหลักๆเพิ่นก็มีปลูกมัน ปลูกบักเพชร แล้วก็ สวนยาเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เฮ็ดสวนยาสวนยาสูบเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็มักสลีเนาะพี่น้องเนาะสี่ห้าแนวนี่แหละ เพิ่นที่เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดขายเนาะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องว่าเพิ่นสิ เป็นแนวใดวิถีชีวิตของ พี่น้องชาวบ้าน นาตาลเฮาพี่น้องเอ้ย โอ้ทีมงานเฮาก็ไปก่อนละไป ไปติดตามนำกันเลยพี่น้อง อ้าย กระเจ้ากำลังปิดยากระเจ้าอ่ะโอ้ยใบยาเนี่ย โอ้พวกเพชรก็งามงามพี่น้องกำลังเป็นมากเลยได้เนี่ย ใบยาป๊าเถอะ สะพงามกระกระโดดเถอะพี่น้อง ใบยาเนี่ย ป๊า สวนยา สวนยาสูบเฮาพี่น้อง
ปิดจากเทื่อแล้วนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวในบ้านพาไปแนะนำเลยด้วยว่าวิธีเลือกใบยาจังไหนเด้อ ไปบอกไปบอกลูกบ้านเด้อ
จ้าจ้า
เพราะว่าลูกบ้านกับท่านได้เคยมีประสบการณ์ในการเลือกใบยาพี่น้องเพราะว่ามันต้องได้คัดได้
อืม
เนาะคัดในการเด็ดแม่นบ่
แม่น
ได้คัดบ่แม่นว่าเด็ดสุ่มสี่สุ่มห้าได้
เพราะว่าเฮาเฮาเอาวันนา ใบที่ออกเป็นสีตองกล้วยอ่อน
อืมเป็นแบบ
เนาะ
เออ
ไหน
นี่นี่
เอออันนี้สาธิตอยู่นี่ก่อนใบแบบนี้เดี๋ยวเขาลงไปภาคสนาม
แม่น แบบนี้แบบนี้ลงแบบนี้ไปฮอดจุดนี้
อืม
นี่โอเคเอารุ่นนี้
อืมแบบนี้เกรดดี
เออ
อืมแม่น
เหมือนบ่ โอ้
แบบมันขึ้นสีอะนะ
อันเด็ดมาในนี้แหละเอาไปเฮ็ดแนวเลย
แล้วก็จ้ามเลย
กล้าม
เอาไม้ ไม้จ้ามเด้ไม้นี่
เด่น
ใส่มาเบิ่งดูมาสาธิตเบิ่งดูอ่ะมาเบิ่งมาเฮียนหูน้องแป้งตรง
เออ
จำจึ๊บไปในนี้
เอาหน้าเข้าก่อน
แล้วเลี่ยนเลี่ยนไปให้มันสุด
หน้ากับหน้าด่างกับด่างที่อันนี้
แม่น แล้วจึง เอาหลังเขา
เอ
เออ
อกล้ามอันนี้เนาะบ่แม่นเนาะว่าหน้ากับหน้าเลยบ่ได้เนาะ
บ่คือคนไหน
<laughs>
มามาเบิ่งน้องสาวมาเบิ่งพี่มาเบิ่งไกลๆมาเบิ่งไกลๆ
วันนี้ คันคันเอาหลังเขาแล้วเอาหลังเขาแล้วจำกัน
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเบิ่งไกลๆพี่
อืม
ยับเข้ามา เนี่ยยับเข้ามาอีก
วันนี้ วันนี้เอาหน้าเขาบัดนี้
หน้ากับหน้าบัดนี้
แม่น
นั่นเห็นบ่เมื่อกี้เนี่ย
อ๋อนายพรานก็เป็นคนยาสิ
ตัวนี้
มันบ่คักซะแต่ว่า
ตัวนี้เอาหน้าเอาหน้าเข้าตรงเนี้ยว่างหน่อยนึงเอานิ้ว
โอ้
โอ
โป้กันไว้
อื้
ว่างสำนิโปมือนี้
อ่าอ่าอ่า
นี้
เออ
ใบที่สี่ก็เอาหลังเขาอีก
เอาหลังเข้ามันบ่คักก็แต่ว่าเอาหลังกับหลังนี่นะคันหลังกับหน้านี่คักสุดนี่นะ
เออ
บ่ได้บ้านนาก็
หน้ากับหน้าแล้วห้าง
นากับนาละห้างเลยนึงนะ
หลังกับหลังจำกัน
แล้วเฮ็ดไดบ่สิ
เออ
มันบ่จำกันอีกโอ้
เนาะ จนสุดนี้
ตายโลด
แล้วเอาไส้ลาวอันนั้นเอิญเอิญไม้ลาวอันนั้น
นี่นะ
อืม
ค่อยค่อยข้องใจนะหนึ่งบัดตอนเอาหลังกับหลังอะนะเปลี่ยนได้บ่เปลี่ยนเอาหลังกับหน้าได้บ่
ว่ามันต่างกันเด้
<laughs>
เอาเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้อันทางในบ้านเพิ่นพาไป
เลาะ
เลือกเนาะไปไปคัดอยู่สวนเลยได้บ่
เลาะเบิ่ง
ได้ได้
หรือว่าเด็ดบ่แล้ว
ได้
ยังบ่ยังโซนไหนที่มันยังบ่ทันได้เด็ดโอเคไปไปไป
ยังยังตัวนี้เด้ยังยังซื้อนี่เด้
เออ
ไป
ไปน้องแป้ง
ไปจ้ะ
ไปอย่างตัวนี้ยังบ่ทันได้ได้ติดมันยังอ่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนพูนไปตากล้องตากล้องไปหน้า ตากล้องไปหน้ามาหลังมา
เจ้าของสวนยังหน้าแล้ว
เออเจ้าของสวนยางนาเนาะอันนั้นอีกยางหลังก็ได้ ไปเดี๋ยวมา มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งสวนยาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ฮอดจุดเดี๋ยวจังบอกกันด้วยว่า
อืม แม่น
เขาเลือกแบบใด
ตัวนี้มันมันยังอ่อนถือว่าเฮาเนี่ย เอาเอาพวกนี้ก็ได้
อืม เอาพวกนี้เลยเนาะ
เออ
สาธิตนี่เลือกเลือกนี่
แต่ว่าเฮาเฮาเลือกเอาเลยแม่นหนึ่งนี่
อืม
มันออกสีแล้วเป็นแบบนี้มันออกสีแล้วนี่
อืมนี่พี่น้องนี่เอาเอาเข้ามาเบิ่งใกล้ๆอืม
ออกสีอย่างนี้มันถือว่ามันออกสีแล้ว
หกสี่ไปเนี่ยนะพี่น้อง
ออกสีแบบที่เด็ดมันบ่
อ่า แม่นเด็ดต้นนี้มันจะได้หนึ่ง
อืม หนึ่งใบสองใบ
สอง สามใบนี้
โอ้ได้แต่สามใบ
นะแล้วก็ใบนี้สามารถเอาได้นี่
โอ้ใบนี้เป็นใบที่สี่
นี่มันออกสีตามมูล
อืมมันจะเหลืองๆนิดนึง
แบบเออสีมันจะต่างกับกับใบยอดนี่เห็นไหม
อืม
มันจะต่างกัน
อ๋อตัวนี้ยังเขียวแก่แต่ตัวนี้เขียวแล้วออกเหลือง
แมน
เอาเรื่องเรื่อง
มันจะออก
ๆ
ขึ้น
เขาว่า
อ่า
สีนะเอาเลย
แสดงว่าเฮาเฮาเด็ดใบต้นก่อนเนาะ
แมนเด็ดลิตีนอ๋อลิตีน
เฮาลิเฮาลิตีนก่อนแล้วตัวนี้แหละจุดข้างกลางขึ้นมานี่ที่มันยังบ่ทันได้แก่นี่คือปะก่อน
ปากก่อนแล้วเขาบ่มได้ทิศหนึ่งแล้วมันก็แก้ค่อยแก้ขึ้นตามลำดับ
โอ้ แล้วอันนี้ ขออนุญาตถามว่าอ่าขั้นตอนในในการปลูกยานี่ อาศัยเวลาจักเดือนแล้วมีขั้นตอนแบบใดเด้
ตามเทคนิคของบริษัทเรามีหกขั้นตอน
หกขั้นตอน
หกขั้นตอน
อืม
แต่ว่าเริ่มต้นทวิตนะเราเราจะเราจะตัดออกตัวที่พรวนดินตัวที่อย่างนั้น
อืม
ถือว่าคือชาวสวนเก่านี้ คันคันว่าตามเทคนิคของบริษัทหนึ่งแล้วมันดินนะฮะมันใกล้กับแคมห้วย
อ
เนาะ มันมันมันมีดินที่ปลูกยานะมันไม่มีแหล่งน้ำ
ื ม อืม อืม
แนะนำท่าน
อ่า
อืม
จากนั้นแล้วเรา ก็เตรียมบ่อนกาเบียอยู่ระหว่างเดือนเก้า เดือนเก้าไปเนาะนึงวันที่
อืม อืม
เริ่มเดือนเก้าขึ้นไป
อืม
วันที่หนึ่งวันที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าอิงตามความสะดวกของชาวสวนเริ่มขึ้นไป
อืม
กาเบีย กาเบียได้สาวเอ็ดวันสาวหาสาวเอ็ดวันสามารถเอามาซ้ำได้
อืม อืม มาซ้ำนี่เฮ็ดแบบใด
ซ้ำซ้ำใส่เบาเลย
อ๋อมีเบา
ใส่แตะ อ่ะ
เบานี่เฮาเอาหยังเฮ็ด
มัน เอาอิงตาม
อิงตาม
คันทุนน้อยก็เอาใบเตยเอาอย่างเฮ็ดก็ได้
อ๋
โอ
เฮ็ดเฮ็ด
อ
้
อ่ะ และทุนหลายแล้วซื้อ
ซื้อเบาเลย
ซื้อถุงซื้อถุงเออ
ซื้อถุง
ขนาดสองคูณสี่
อืม
หรือว่าเป็นแตะ
อืม
แตะที่เขาเจ้ากาเบียนะ
อืมเห็นเห็นอยู่เห็น
แตะมันจะมีหกสิบหูมีร้อยสี่หู
อืม
แล้วก็มีห้าสิบหู
เป็นแตะอย่าง
แตะยางแม่น
แม่นบ่ ที่เขาเจ้าเอามาใส่ใส่แล้วไป
แล้วเราผสมดินลงไปแล้วก็เอามาซ้ำเขา
อืม
ระยะเวลาตัวนั้นสาวเอ็ดวัน
เป็น
หาสาวห้าวันสามารถ
เกือบสองเดือนแล้วนี่
แม่นเอามาปลูก
อ่า
ปลูกได้ จากปลูกแล้วแล้วแม่น
ปลูกนี่ขุดเป็นขุมมันบ่ระยะห่างเท่าใด
อิงตามสำหรับสวนบุ้งคือ คือแต่เฮาในสวนบุ้งเลยแม่นระยะห่างว่างคูกับคูนี่ให้ได้เม็ดซาว
อืม
และต้นนี่ห้าสิบหาหกสิบขึ้นมา
อืม
ว่าสวนบุ้งเลยถ้าสวนโนนสวนบ่งามก็ยับเขา
อ๋อเพราะว่า
แล้วว่างว่างคูก็เม็ดหนึ่งหรือว่าเก้าสิบเซน
เพราะว่าเพื่อว่าคันมันงามคือแบบนี้นี่คันว่าเฮ็ดที่นี่ใบมันสิจีกัน
ใบ อ่ามันมันซาบกันแล้วมันบ่ออกสี
มันบอกสี
และพาให้มันเกิดเชื้อราง่ายอีก
อืม
ให้มันเป็นเม็ดเป็นจ้ำเป็นจ้ำจ้ำ
อืมอืมอืม
ถือว่าปลูกลงดินตัวนี้แล้ว
จักมื้อกว่านี่
เจ็ดสิบสองวันขึ้นเมื่อ
จังปิดได้
สามารถเอาไปบ่มได้
สองเดือนครึ่งประมาณเกือบสองเดือนครึ่ง
อ่าแม่นเดี๋ยวนี้ก็เริ่มที่เราเริ่มกาเบียนี่ วันที่สิบห้าเดือนเก้านี่
อืม
มาฮอด มาฮอดมือนี้แหละนี่ปิดเลย
อ่า
มือวันที่สิบเก้าเดือนสิบสอง
ในระยะปิดนี่
เออขออภัยสิบเก้าเดือนหนึ่ง
อ่าในในระยะปิดนี่อ่าใช้ใช้เวลาดนสุดนี่จักมื้อ
หกเดือนเนาะ
คันถ้าโบโบมีความสามัคคีกันนี่ กับบ่จ้างนี่ โอ้รับห้าหกมื้อหมดแล้วก็แต่ครอบครัว
<laughs>
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่อยู่เฮานี่มันมีจุดดีหนึ่งเลยความสามัคคี
อืมแบบหาวานวาน
บ่ได้ว่านเด้ระหว่างความสามัคคีจุมานี่แล้วแม่นมีแต่ชาวสวนทั้งหมด
อ๋อซอยกัน
ช่วยกัน
อืม
ปิดปิดเตาเฮาละเขามามาช่วย ปิดเตาเขาเฮาเขาไปช่วย
อ๋อ
โอ้ดี
เงินซองไปสอง
อืมอืม
เรียนเรียนอยู่นี่สิบชาวกว่าคนนี่ล้วนแต่แม่นมามาตอบแหงกันหมด
โอ้
มาเฮาเอาแห้งบ่ได้จ้างอยู่อยู่ทางที่เฮายังบ่ทันได้จ้าง
ดีดีดีแบบนี้โอ้คักได้แบบนี้นะ
เดี๋ยว
จ้ามคือกันจ้ามเอาขึ้นเตาขึ้นหยังคือกันบ่ได้บ่ทันได้จ้าง
บัดบัดนี้อันบัดนี้หลังจากอันเก็บแล้วเรียบร้อยในสี่ห้ามื้อนี่จ้ามนี่ใช้เวลาประมาณ
จ้ามนี่มื้อตอนกลางคืนนี่ประมาณมันมืดแล้วก็จ้ามเนาะจนฮอดเก้าโมงหรือสิบโมง
คือจ้ามไปทุกมื้อเลยเนาะ
แล้วก็ แม่นมาแล้วก็พักผ่อน
พักผ่อนนำ
ตื่นมาจ้ามมืดๆเราขึ้นเตาพร้อม ถือว่าสำเร็จ
บัดนี้ขึ้นเตาเนี่ยเฮาเฮาอบดนบ่
ขึ้นเตานี้
เวลาเอาอบ
ถ้ายาตีนอาจจะบ่โดน
อ๋อยาตีนก็คือยาต้น
เออแม่นยากลางนี่ยากลางกับยายอดนี่
ตัว โอ้อันนี้เพิ่นเอิ้นยากลาง
แม่นอันนี้ยายอด
อันนี้ยากก
ยาตีนอะนะ
ยาตีน ยาตีน
ถือว่าตัวนี้บ่โดนยาตีนมันจะแห้งไวสูงสุดบ่เกินห้าหาหกวัน
โอ้
วันนี้ขออนุญาตถามว่าหลังจากที่อบอบนี่จักมื้อก็
คันถ้ายาตีนนี่
ตัวโดน
ประมาณสาม สามหรือสี่วันแต่สูงสุดเนี่ยห้าหาหก
ห้าหาหกเนาะ
แม่น
หยุดก่อนหยุดก่อน
อ่าเฮาเฮาอบเฮาเฮา เฮาอบมาอย่างเรียบร้อยแล้วมามัดติดกิโลขายแล้วแม่นบ่ถึงขั้นขายแล้วบ่
แม่นเฮาเฮาอบแล้วก็มันยังมีการคัดเกรดอีกได้
คัดเออตัวนี้แหละตัวคัดเกรดนี่มันมันคัดเกรดอยู่บ่อนใด
โอ้มาคัดอีก
คัดเกรด
ใบหรือว่าใบกกใบกลางนี่บ่คัดเกรดอันนี้บ่
ใบ ใบกกใบกลางก็มีเกรดดีคือกัน ใบตีนก็มันมันก็มีเกรดหนึ่งคือกัน
เออ
แล้วก็กลางก็มีเกรดหนึ่งคือกัน
มัน มันเบิ่งเบิ่งสีบ่หรือว่าเบิ่ง
ติดยอดมีเกรดหนึ่ง สี
อ๋อเบิ่งสี
หนึ่งกับสีสองมาคุณภาพเนื้อมัน
มันมันเหนียวเหนียวบ่
มันมันมันจะนุ่ม
มัน มันนุ่มนี่เกรดดี
นุ่มแม่น
อ๋อ
ถ้าว่าความสีเหลืองของมันเนาะเวลาเขาบ่มมา
เออ
อยู่ในใบยาหมดใบนี่
เออ
ดำเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
หรือว่าเหลืองสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็บริษัทสามารถซื้อได้แต่เป็นยาเกรดต่ำ
อ๋อ
โอ้
ถ้าว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เหลืองสามสิบเปอร์เซ็นต์ดำมันก็เกรดดีแน่นอนนึงมันจะเป็นเกรดกลางแล้วคันเหลืองหมดเลย มันก็เป็นเกรด A เลย
เกรด A
เกรด A เลย
ไปเฮ็ดยาอาแดง
ยาบอกคันยาอันน่ะบริษัทอาแดงก็ไปอาแดง
อืม
อันนั้นบริษัทหงทาก็ไปหงทา
โอ้
โอ้
อันนี้คืออ่าคือทุนนี่เพิ่นให้
ทุนนี้แม่นทางบริษัทตอบสนองจำนวนหนึ่ง
อืมหลังหลังจากเก็บผลผลิตไปขายแล้วเรียบร้อยแล้วเพิ่นหักๆเอา
แม่น
อืมอันนี้ขออนุญาตถามเนาะเปิดเผยได้เนาะ
ได้
ว่าปีปีหนึ่งนี่สร้างรายได้ให้กับอันน่ะชาวเกษตรกรหรือว่าชาวสวนยางเฮาต่อครอบครัวต่อฤดูกาลนี่โดยเฉลี่ย
โดยเฉลี่ยเนาะ
อืมโดยเฉลี่ย
ถ้าถ้าเทียบ
ครอบครัวละ
ถ้าเทียบใส่ปีปีกายนี้
ปีกาย
อยู่ในครอบครัวของของข้าพเจ้านี่เนาะผลิตใบยาแห้งนี่ได้ สองพันหกร้อยกิโล
อืมถึกเป็นเงิน
และเป็นเงินหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดล้าน
อืม
โอ้
แล้วมาลบ
ในฤดูกาลนั้น
ลบอนา
ลบต้นทุน
หนี้สินของของบริษัทออกตกยังเหลืออยู่ร้อยปลายล้านร้อยสิบปลายล้าน
ถือว่าไล่เป็นค่าแรงงานนี่ก็คุ้มอยู่พี่น้องก็คุ้มได้ และและสิ่งที่เราควรระมัดระวังกับการเป็นเอ่อชาวสวนยานี่มีมีอย่างไงในแบบว่ามันส่งผลเออเนาะผลข้างเคียงเนาะ
แม่น
เออตัวนี้นี่เพื่อเพื่อเพื่อฝากเตือนให้กับเอ่อคนที่คิดอยากเฮ็ดแบบนี้
มี สิ่งที่ระมัดระวังนะแม่นเฮานำใช้ยาปราบศัตรูพืช
อืม
ในเวลาเฮานำใช้ยาปราบศัตรูพืชนั้น
อืม
เฮาต้องใส่ใส่ใส่กันเนาะ
อืม
หนึ่งกันปากกันดังศพมือ
อืม
แล้วก็เครื่องที่ป้องกันอาณายาปราบศัตรูพืชนะเฮาต้องเฮาต้องนุ่งให้ละเอียด
อืม แล้วมันต้องต้องแม่นแบบว่าเคร่งครัดทุก
แม่น
ทุกครั้งที่มีการใช้
แม่น แม่น
อ่าอ่า
แต่สำคัญและให้ปฏิบัติตามมานา ตามมาวิชาการของบริษัทแนะนำว่าในการใช้ยาประเภทใดประเภทใดประเภทใดให้ในใดตามขั้นตอนของวิชาการแนะนำมา
อืม อ้าวพี่น้องก็ฝากนำเนาะก็อันนี้ก็เป็นอีกพืชเศรษฐกิจ พืชชนิดหนึ่งเนาะโดยเฉพาะแม่นยาสูบ
แม่น
ที่สร้างรายรับอันมหาศาลให้กับชาวกสิกร หรือว่าชาวสวนอยู่ในขอบเขตเขตนาตาลเนาะเว้าอันนี้เว้าโดยรวม แต่เว้าโดยเฉพาะก็แม่นโดยเฉพาะแม่นบ้านนาตาลแล้วก็ครอบครัวของนายบ้านเพื่อนเพื่อนก็นำพาเฮ็ดเนาะก็สามารถสร้างรายรับจุนเจือครอบครัวแล้วก็สร้างเป็นรายรับหลักให้กับ
แม่นแม่น
ชุมชนได้เลย
เจ้า
เนาะอ่ะเดี๋ยวพวกเฮาก็สิแยกย้ายกันไป
เจ้า
เลาะเบิ่ง
เลาะเบิ่งเนาะ
ความอ่าความสวยงามหรือว่าความสามัคคีของชาวบ้านต่อไป
เจ้า
ไปขอเชิญเลย
ตัวนี้นี่เป็นปีทำอิฐอันนี้ทดลอง
อืมไซส์อันนี้มันบ่
แม่น
สะดวกขึ้นนี่เนาะ
อืม
เพราะว่าผ่านมาบ่ได้มีเลยนี่หญ้าหญ้าอยู่นี่แหละมัน <laughs> แต่ปีนี้บ่ได้ทุกสาวหกครอบครัว
เออ
แล้วกลุ่มบริษัทหงทาสิบเอ็ดครอบครัว
ส่ง
สำหรับศกปีสองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี้นี่จ้ะ
อืม
เออเจ้ามากับเจ้ามา
ถาม
สิไปเบิ่งเขาเจ้าปิดคุณเดี๋ยวนี้
เฮ้ยยังปิดอยู่บ่เนี่ย
เออปิดแล้วบ่มีครูนี่ครูพี่
เฮ้ยเด้ยังยิกยังยิกอยู่ฮะ
ครูพี่
เฮ้ยตัวหน้าโน่นเนียนโน่นเนียนตัวหน้าพี่น้องยังยิกยังยิกอยู่ฮะออกบ่ล่ะอืมพี่น้องว่าสิมาเบิ่งเขาเจ้าปิดยาเขาเจ้าจ้าโอ้มันสิบ่ฮักบ่ดิโอ้ยดิมันถี่โพดเนาะดิเดี๋ยวปบกองเลยว่าปบกองเลยปึ๊บเอาปึ๊บเอาดิ
แห้งแห้ง
ออกหนูฮะออกบ่หนูเอ๊ะได้มาเนี่ยหมดว้าอืมพี่น้องมาคนยาเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยหนุ่มๆสาวๆ
ไปนั่นเป็นผู้สาวนะ ไม่อยากเอากล้อง
บ่เห็นแต่ตานะ
นึกว่าอยู่
นี่พี่น้องเขาจะปิด เออ คือสิปิดสบายอยู่ปึ๊บปับปึ๊บปับ
หัวหน้านำว่า อยู่กันเลย กันเลย มา
งามงามกว่าเก่าวะ
ขายแล้วว่าบอ
ลองแบกลงบ่
โอ้ยขายไม่ได้
อ๋อสาว เอามาแป๊กแป๊กยางกันนี่
เออนะเอาไปลองจากแบกจังไดบ้างเนาะ
แบกละแสนไป
เอาจากสองคู่
น้องๆเพิ่นกำลังสีนั่นเนาะพี่น้อง
ไม่ต้องเมื่อแม่
กำลังสิลง
เจ็ดแสนมันยังไม่ไล่ได้ บายบายโยนนะซู โยน เอิญสวรรค์นอกเลย ไปได้ไหม
กำลังเริ่มหอบแรง ก็ปิดให้จังโมงนะค่ำนะ <laughs> แล้วเข้าไปเราเห็นเลยบ่เนี่ยลิฟต์เข้าไปนะ ใบยาหนาดิ นี่พี่น้อง อืม ข้างในกัน ยิกยิกยิก
จ้างแบกบ่ จ้างผู้สาวแบกบ่
สบายดี สวนหกสวนเจ็ดสวนก็มาช่วยเหลือกันพี่น้องเอ้ยนี่คือนี่ไอ้น้องเพิ่นมาแบกนะ บ่ได้จ้างจักคนเลยนะพี่น้อง
เพื่อสิได้เนาะ
อ้าวนี่ดิสะใช้สยา
ฮะ
ใช้ยาอ้าว ไปจะ ให้น้องเพิ่นนั่นก็ไปติดตามเบิ่งเพิ่นเอาลงอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งว่าเพิ่นเอาลงอยู่ไส ไปไปเลยพี่น้อง โอ้มา ยาพี่น้อง
มือคันนี้
ข้างหลัง
มาเดี๋ยวก่อน
ผ่าน
โอ้ย
แบบนี้
เออ
เออผ่านผ่านผ่าน
เป็นไผหน้าตาลได้บ่สำนี้
ก็เอารถจักรมาสิมา
ไม่อยู่หัวลุง
ไผ
นี่
เออ
เบิ่ง
เอาหัวเขียวก็ได้
เอาทางดังได้
หลังหลังหลัง
อืมโอ้
หน้าหลังหน้าหลัง
เสียบเสียบมือ
มาเห็นผู้ว่าน้อยหลายเลยลืมว่ามุกเลย
เออบ่จากเมื่อแล้วบ่บ่เมื่อบ่จากเมื่อแล้วบ่
ใส่แดนโป้งอีกแล้วบ่
เออมาป่งอยู่พี่แล้วบ่ฮะ
เอ็ดเริ่มไปดีกว่า
เอ็ด
หน้าหลังหน้าหลังอยู่นี่แหละ
เออ
เอาทางหน้าเข้ากัน
เอามือคั้นไว้เพื่อจะ
เออจับจับวีบมันบ่มีโอกาสฮะ
เอ็ดจำเลยบ่
บ่เอาเอา
จับ
ข้างหน้าข้างหน้าเลย
เอามือคั้นไว้
เออถึกถึกแล้วทำมา
เออ
เอ้ยไล่คำเลย
คือว่ามักจำตลอดบ่
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปอย่าว่าในนั้นสิบแปดบวก
เด็กมันเยอะ
เด็กมันเยอะนะ
เออนั่นละ
เรียบร้อยใกล้เป็นแล้วใกล้เป็นแล้วใกล้สิเป็น
เดี๋ยวเราหอยเป็นนี้เราเป็น
หอยแล้วนี่มันเป็นด้วยเนาะ
หอยแล้วนี่ละเป็น
หลังจากที่คนมาแล้วแล้วก็พากันห้อย
อืม
อืม
หอยหยา
ห้อยแบบนี้แล้วจ้างเอาไปย่างบ่นี่
เอาไม้ซอดใส่นี่
นี่เด้ ถาม เจ้าถิ่นเพิ่น
เฮาก็บ่เป็นครับเงียนอยู่
เออนะ
เออ
จักจะได้อันเหลืองอัน
บ่เคยเนาะ
เศร้าบ่เคยนี่
อยู่พี่
เออ
อยู่พี่สองคืนนี่เป็นละ
เป็นดอก
เออมาบ่รู้แม่จ้าม
โอ้ยคันแบบ คันคันบ่คานำคำเว้าว่า คันบ่มามื้อนี้เลยเอาหมูมานำแล้วแม่นพานอนแท้
สิลองเงียนเด้อ
การนะว่าคันว่าบ่ไก่ไก่แรงนี้แหละเอาหมูเมื่อนำมานะ ไฟไฟใส่กันเลยนะ
มาแต่นั่นสิจ้ามได้บาทนะ
แต่ไอ้บ้าวน้อย
จ้างเต็ม
จากเก็บมาแล้วก็ ประมาณนี้
อับไปหลายเลย
ประมาณนี้ ก็กองใส่ก็เป็นเสย
เงียนเบิ่ง
ฝ่ายคนพี่น้องฝ่ายคน อืม
แล้วบ่คือเลย
หาบ่แล้วเลยหนาว
หนาวพี่ซักซ้ำนี่
เศรษฐกิจของครอบครัว
พอได้สองจ้ามล่ะ
แบบนี้เลยพี่น้อง
เขาบอกท่าอย่างก็ท่าอย่าท่าก็ลูกข้างหลัง เจ๊หาค้อยได้ผ่าค่ะ
พี่น้อง
แล้วเลยก็ได้ฮอดเฮือนหั่นนะ
พี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่ ไปพี่น้อง
เจ้านาย
อ่ะพี่น้องในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องจนค่ำจนมืดเนาะพี่น้องขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขูสุคนที่เข้ามาติดตามส่องมุกมันนาพวกทีมงานเฮาก็เมื่อแล้วพวกพี่น้องเลย ไปเฮาก็สิได้กลับแล้วเนาะพี่น้องนี่มาทัวร์สวนยางอยู่บ้าน อีหยังหน้าตาลเนาะพี่น้องเนาะไป กลับไปพี่น้องกลับเลยโอ้ ทีมงานครับ โอ้จนค่ำพี่น้องเลยโอ้
เอาหมูไปเลยแล้ว
เพิ่นบอกว่า ถ้ารู้จักมา